ย้อนกลับไปข่าวเก่านิดนึงก็คือมี่ต้องเท้าความก่อนเนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี่ก็เคยรายงานไปแล้วแหละว่า คนที่หากินกับราชวงศ์จักรีเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะพวกราชนิกูลนะคะที่เป็นราชนิกูลแบบชั้นปลายแถวอะ คือเป็นเพียงแค่หม่อมหลวง นะคะก็คือในภาพข่าวเนี่ยก็จะเป็นหม่อมหลวงปานวาด ซึ่งก็เป็นเพียงแค่หม่อมหลวงแต่สามารถที่จะใช้ ความเป็นราชนิกูลปลายชั้นปลายแล้วก็คือเป็นหม่อมหลวงแต่ก็ยังหากินในการเดินสาย เพื่อจะเป็นการเปิดงานอบต.ฝังลูกนิมิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังคงทำมาอย่างต่อเนื่อง นะคะ เมื่อช่วงก่อนสิ้นปีนี้ก็มีการเดินสายอีกนะเขาบอกว่าขบวนการหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์นะคะอาละวาดหนักเลยทำตัวเลียนแบบเหมือน เป็นราชนิกูลเลยนะคะก็คือเดินทางแล้วมีขบวนต้อนรับนะคะมีการรับดอกไม้จากพานแล้วก็มี พวก คนทั้งหลายเนี่ยก็คือกราบกราน กันอยู่เบื้องล่างเนี่ยแหละก็คือทำตัวเหมือนเป็นเจ้าเลยแหละ นะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะก็อันนี้ก็บอกว่าอะไรเนี่ยท่านหม่อมหลวง โอ้โหคือเป็นหม่อมหลวงยังใช้คำว่าท่านด้วยนะท่านหม่อมหลวงปานวาด สุขสวัสดิ์พร้อมคณะได้เข้าพักณเรือนไทยริมน้ำจังหวัด พระนครศรีอยุธยาได้รับการต้อนรับดูแลอย่างอบอุ่นจากท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บริหารคณะกรรมการเรือนไทยริมน้ำ แล้วก็คุณสุทธินันท์วงศ์ภัทรนนท์คณะกรรมการผู้ดำเนินงานขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะก็เนี่ยแหละเขาก็จะ อาศัยรับงานประเภทนี้ด้วยความเป็นหม่อมหลวงนะคะก็เดินสายไปทั่ว ต่อมานะคะก็ เป็นข่าวเพิ่มเติมตรงที่ว่า เขาบอกว่ามีการปลอมแปลงด้วยนะเป็นราชนิกุล ที่ เป็น ราชนิกุลของปลอมอ่ะอันนี้แปลกไหม เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง เขาบอกว่าตายแล้วนี่ราชวงศ์จักรีหรือว่าจับกังกันแน่ เมืองไทยพังแน่ ราชนิกุลเนี่ยปลอมระบาดหนักเลยทีเดียว เขาบอกว่าขายขำค่ะ พบเบาะแสแก๊งราชนิกุลปลอมระบาดกันอีกหนึ่ง เขาบอกคราวนี้เนี่ยกลายเป็นชายแท้ ได้อ้างชื่อหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิวรวุฒิซึ่งเป็นโอรสในหม่อมเจ้าพิทยากรพันธ์วรวุฒิมันก็จะดูมั่วๆแล้วก็จะดูงงๆสักนิดหนึ่ง เพราะว่าหม่อมเจ้าพิทยากรพันธ์เนี่ยมีโอรสเพียงแค่คนเดียวก็คือหม่อมราชวงศ์สิริพงศ์วรวุฒิ คนที่ในสังคมเนี่ยเขารู้จักกัน เป็นช่างแกะสลักน้ำแข็งอยู่ที่เมืองนอกอยู่ที่ต่างประเทศนู่น แล้วก็เคยมาทำงานที่ สยามสแควร์ ไม่ใช่สยามสแควร์ตายแล้วเรามองผิดไปได้ยังไงเขาบอกว่า เขาเนี่ยเป็นช่างสลักน้ำแข็งอยู่ที่ต่างประเทศนู่น เคยมาทำงานที่ สยามเคมเปนสกี้ให้กับทางพระเทพด้วย ปรากฏว่าอยู่ๆวันหนึ่งนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ย มันดันมีหม่อมราชวงศ์งอกขึ้นมา หม่อมราชวงศ์ปลอมราชนิกุลปลอมนะคะหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิโผล่มาจากไหนก็ไม่ทราบ สง่าราศีจะมีหรือเปล่าก็ไม่มีแถมใน Facebook เนี่ยก็ยังมีแต่เพื่อนแบบที่ว่าพอเราเข้าไปดูแล้วมันอีหยังวะ นะคะก็ถ้าเกิดว่าคลิกให้ดูก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง คนนี้น่าจะเป็นตัวจริงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นราชวงศ์ปลอม ก็คือชนาวุฒิวรวุฒิอะไรเนี่ยพอดู Facebook แล้วก็ดูแปลกๆนะคะดูไม่น่าจะใช่หม่อมราชวงศ์ตัวจริง นะคะทีนี้เขาบอกว่า เข้าไปดูใน Facebook เนี่ยก็จะมีแต่เพื่อนแบบอีหยังวะ คนที่อุปโลกหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิขึ้นมาก็อีรอบเดิมก็คือไอ้พวกอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่ขายรางวัลต่างๆ ใครวานาบีก็แล้วแต่ นะอยากได้รางวัลก็จ่ายเงินซื้อเข้ามาสิ เขาบอกว่าจกกีจริงๆว่าเน่าแล้วยังมีจกกีปลอมเพิ่มมาอีกเพียบเลยแบบนี้พูดได้คำเดียวว่าเมืองไทยพังแน่ นะคะแล้วก็ถ้าดูจากรูปเนี่ยก็จะเห็นเลย เขาบอกว่าหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิวรวุฒิมีการแจกรางวัลให้คนดีของสังคม นะคะก็คือจะเป็นภาพนี้ นี่ภาพนี้นะคะเขามีคำบรรยายบอกว่าหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิวรวุฒินะคะตัวปลอม ได้มีการแจกรางวัลให้คนดีของสังคม ส่วนภาพนี้ นะคะมีการบรรยายบอกว่าหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิวรวุฒิได้มีการร่วมแถลงข่าวกับแม่ชม้อยนะคะซึ่งพอเราคลิกเข้าไปดูแล้วก็ปรากฏว่า ชมรมสายใจไทยแทนคุณแผ่นดินได้มีการจัด พิธีประกาศรางวัลเกียรติคุณรางวัลบุคคลและองค์กรต้นแบบของแผ่นดิน ปณิธานแห่งความดีแทนคุณแผ่นดินประจำปีพ.ศ.
2566 ซึ่ง คนนี้เขาเป็นใครนะคะก็เลยมองว่า น่าจะเป็นราชวงศ์ตัวปลอมหรือเปล่า แล้วพอได้ดูภาพถัดไปนะคะภาพนี้ เขาบอกว่าโครงการส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมต้นแบบของสังคมประเทศชาติ รางวัลคุณธรรมแห่งชาติ บุคคล ชุมชนและองค์กรต้นแบบ คุณธรรมแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2566 หม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิวรวุฒิ แล้วก็ เขาบอกว่าโอรสในหม่อมเจ้าทิพยากรพันธ์วรวุฒิ พระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรวุฒิอาภรณ์ราชกุมารประธานในพิธีมอบรางวัล อันนี้น่าจะเป็นตัวจริงใช่ไหมเอ่ย เขาบอกว่าวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2566 อันนี้คือเป็นใบประกาศอันนี้ แล้วก็พอไปดูข่าวของผู้จัดการนะคะของสื่อผู้จัดการออนไลน์ได้บอกว่า ถือเป็นโอกาสพิเศษที่เซเลบออนไลน์ได้มีโอกาสสัมภาษณ์แบบ Exclusive นะคะของคุณชายโมโม่ หรือว่าหม่อมราชวงศ์สิริพงศ์ ไม่ใช่สิสริพงศ์หม่อมราชวงศ์สริพงศ์วรวุฒิ โอรสองค์เดียว เห็นไหมที่มีการไฮไลท์ให้ด้วยนะ บอกว่าโอรสองค์เดียวใน หม่อมเจ้าพิทยากรพันธ์วรวุฒิกับหม่อมสถาพรวรวุฒิณอยุธยา ซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่าปู่ทวด ถึงเรื่องราวชีวิตในต่างแดน ที่ผ่านมาครบ ทุกรสเลยและไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนหากเปรียบเทียบละครนี้เป็นภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งรับรองว่าผู้ชมคงจะได้เต็มอิ่มกับเรื่องราวที่ชวนลุ้นและว้าวสุดๆจนไม่อยากจะพลาดเลยแม้สักตอนเดียว นะอันนี้ก็แสดงว่า ตัวจริงเนี่ย ก็คือภาพนี้นะภาพนี้คือตัวจริงเป็นหม่อมราชวงศ์สริพงศ์วรวุฒิโอรสตัวจริง แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นปรากฏที่ไปมอบนั่นมอบนี่นี่คือตัวปลอมนะ ไม่แน่ใจว่างอกมาจากไหน แล้วตรวจสอบได้อย่างไรนะคะแล้วตายแล้วพวกสื่อเนี่ยไม่มีใครล่วงรู้เลยหรือ นี่ก็งงเหมือนกันนะอย่างนี้มันจะเอาใครขึ้นมาอุปโลกก็ได้อย่างนั้นหรอ นะคะแล้วบอกว่า เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็มาโผล่เป็นชนชั้นสูง แล้วก็ มีการออกงานด้วยนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่า มีใครชักนำเข้ามาหรือเปล่า อันนี้งงมาก แล้วมีคนสงสัยนะคะบอกว่าแล้วทำไมเขาไม่มีองค์กรหรือว่าหน่วยงานในการตรวจสอบเหรอ ว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม แล้วอยู่ๆมาแอบอ้างทับซ้อนแบบนี้อ่ะ เพราะว่าเขาบอกแล้วนะคะว่าเป็นโอรสองค์เดียว แล้วโอรสองค์เนี้ยเขาก็อยู่ที่ต่างประเทศก็คือเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้รับรู้อะไรด้วย แต่ว่าสื่ออะไรเนี่ยที่มีการแอบอ้างอ่ะไม่ได้มีการตรวจสอบข้อมูลเลยหรือยังไง แล้วคุณรู้ไหมคะว่ามีคนเข้ามาบอกด้วยซ้ำว่าคนลักษณะแบบนี้มีเยอะด้วยนะ มีการแอบอ้างเยอะ บอกว่าวันดีคืนดีอยากเป็นหม่อมขึ้นมาก็อุปโลกบางคนบอกเลยด้วยซ้ำนะว่าอย่างเงี้ย น่าจะโดนมาตรา112ด้วยหรือเปล่านะไปแอบอ้าง แล้วก็เดี๋ยวนะพอมี่ตามเข้าไปดูใน Facebook ก็มีคนก็เอาข้อมูลมาปล่อยนะคะบอกว่าใช่คนนี้หรือเปล่าพอเราเข้าไปดูใน Facebook ก็ใช่นะใช่เป็นคนที่ เรามองว่า แอบอ้างอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่ามีคนเข้าไปสืบมานะคะบอกว่าเหมือนกับว่าเอารูปหน้าของตัวเองเนี่ย ไปตัดแต่งแล้วก็แปะใส่ในโปรไฟล์หม่อมตัวจริง เขาบอกว่าประเด็นก็คือเจ้าของงานเนี่ยไม่ตรวจสอบอะไรเลยหรือ อันนี้เห็นด้วยนะ คือคล้ายๆว่าปัจจุบันนี้ใครๆก็รู้เนอะมันมีแอปเนี่ยมากมาย ก็บางครั้งก็เอาเฉพาะหน้า นะคะมาใส่ในแอปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ ใช้แอปผ่านกระบวนการเข้าไปแล้วก็เป็นการ เหมือนปลอมแปลงเอกสารน่ะ แล้วก็เขาคุยกันในตลาดหลวงนะคะบอกว่าเจ้าของงานแม่งก็คงไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยอ่ะ แล้วก็บางคนเขาบอกว่าเราน่าจะส่งข้อมูลอันเนี้ยไปให้เจ้าของงานหรือว่าให้หม่อมราชวงศ์ตัวจริงดูจะดีกว่าไหมก็คือมันจะได้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาไงว่ามีการแอบอ้าง อ๋อแล้วก็มีคนเขาเอาข้อมูลมาบอกเขาบอกว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าไอ้เจ้าของงานเนี่ยมันก็รู้เห็นเป็นใจกับไอ้หม่อมเซินเจิ้น ก็คือเหมือนกับว่า รู้กันไงก็คือไม่ได้หมายความว่าเขาโดนหลอกหมายความว่าเจ้าของงานเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือหม่อมเซินเจิ้นก็เลยหัวกันเองก็คือคล้ายๆว่าอัดยายซื้อขนมยายคือรู้ว่าเนี่ยเป็นการหลอกแต่ก็เอาเงินจ้างมึงก็ทำงานให้กูก็แล้วกันอะไรประมาณเนี้ย รู้กันดีโดยที่ว่าหม่อมราชวงศ์ตัวจริงอ่ะก็ไม่รู้ เรื่องไม่รู้ราวว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหัวกันค่ะคือเขาไม่ได้หลอก เขาไม่ได้หลอกกันเองเขารู้กันแล้วเขาก็มาหลอกคนในงานด้วยนะคะก็คือไม่อยากไปติดต่อ หม่อมราชวงศ์คนนั้นถูกไหมเพราะว่าคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็เลยแอบอ้างชื่อเพื่อที่จะทำมาหารับประทานว่างั้นเถอะก็คือหลอก แดกนั่นแหละหลอกแดกประชาชนเพราะอะไรเพราะว่าการสร้างงานแบบเนี้ยก็เป็นการ เหมือนกับเอาชื่อเอาเสียงเขามาหากินน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปในงานเนี้ยเขาก็คิดว่ามีหม่อมราชวงศ์คนนี้มาเปิดงานให้ มามอบรางวัลหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไงแสดงว่ามันอาจจะเป็นงานที่มีความสีเทาด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณโปร่งใสเนี่ยคุณไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้อะ แต่ยังไงอะคือหมายถึงว่าคุณต้องการให้ บริษัทคุณหรืองานของคุณเนี่ยมันมีเกียรติ แต่คุณไม่รู้จะไปหาใครคุณก็เลยอุปโลกคนขึ้นมาเป็นหม่อมราชวงศ์เลยอย่างนั้นเหรอโอ้แสดงว่าอันนี้มันไม่โอเคแล้วนะ ก็อันนี้เราก็เลยนำมาฝากนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ย นอกจากราชวงศ์จักรีแล้วเนี่ยก็ยังมีราชนิกูลนะคะที่ ออกมา เป็นการ เขาเรียกอะไรหลอกประชาชน แล้วคนนี้ก็น่าจะเป็นเหลนไหมน่าจะเป็นรุ่นเหลนของทางพระปิ่นเกล้าพระปิ่นเกล้าคือใครเดี๋ยวคนอาจจะงงพระปิ่นเกล้าก็คือรัชกาลที่4คนที่2นะ บางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่ารัชกาลที่4ของประเทศไทยเรามี2คนนะ รัชกาลที่4ก็คือคนหลักนะคะก็คือ พระจอมเกล้า นะคะแล้วก็คนที่2นี่ก็คือพระปิ่นเกล้าก็คือพี่เป็นพี่น้องกันเนี่ยแหละแล้วก็แบ่งกันนะคะเพราะกลัวเดี๋ยวจะโดนโค่นบัลลังก์ก็เลยอัญเชิญให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ รัชกาลที่4คนที่2นะคะก็เขาอาจจะคิดว่าหน้าตาเขาคล้ายกันมั้งก็เลยเอามาอุปโลก ให้กลายเป็นหม่อมราชวงศ์นะคะก็ดูเอาแล้วกันนะคะนี่คือสิ่งที่สามารถที่จะเอามาหากินหาอยู่หรือทำมาหากินได้ก็ ลองดูเอานะคะว่า ไหวไหม